ค่ะ ถ้าคุณได้เห็นคลิปนี้นะคะ คุณคือผู้เลือกค่ะ ที่พี่วีออกมาพูดอย่างนี้นั่นก็คือ วันที่ 28 วันที่ 29 วันที่ 30 3 วันนี้ จะเป็นวันที่เปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างกับโลกของเรา หรือบางคนอาจสัมผัสความรู้สึกนี้ได้แล้ว ส่วนพี่วีเองสัมผัสพลังงานนี้ได้ตั้งแต่ เดือนกว่าๆแล้ว เป็นเพราะวันที่ 29 3I Atlas เนี่ยเขามาอยู่หลัง พระอาทิตย์ เขามาอยู่หลังพระอาทิตย์ ซึ่งทำให้ พลังงานที่เขาส่งมาเนี่ยมันแรงมากๆ มันแรงแล้วบางคนอาจจะนอนไม่ค่อยหลับ บางคนอาจจะมีความรู้สึกวูบวาบ ซึ่งพี่วีเองรู้สึกอย่างเงี้ยมาได้นานพอสมควร และรับรู้เลยว่าสิ่งนี้ มนุษยชาติทั้งหลาย ผู้คนทั้งหลาย จะได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ขอให้คุณไม่ต้องโทษตัวเอง หันหน้ามุ่งหน้าและโฟกัสอยู่ในสิ่งที่ตนเองรัก สิ่งที่จะให้เกิดในชีวิตของคุณ ใส่ความรักเข้าไปเยอะๆ ใส่ความเข้าใจเข้าไปเยอะๆ เพราะเข้าใจให้คุณเข้าใจว่าช่วงนี้คือพลังงานของ 3I Atlas ยานแม่ที่จะส่งกระแสมาให้กับโลกของเรา ช่วยโลกของเรา ช่วยมนุษยชาติของเราให้มีการตื่นรู้ ให้จดจำตัวตนของตนเองให้ได้เร็วที่สุด เพื่อที่จะหลุดพ้นและเลื่อนระดับ ของพลังงานจิต ถ้าคุณรู้สึก อ่อนเพลีย วูบวาบ หงุดหงิด ไม่สบาย หรือรู้สึก อารมณ์ไม่ดี หรือนอนไม่หลับ ขอให้คุณบอกรักกับตัวเองเยอะๆ เข้าใจกับตัวเองความรู้สึกนี้มันเป็นช่วงของพลังงานที่ไหลลงมาสู่โลกของเรา และที่สำคัญ ให้เราเข้าไป ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็เป็นช่วงที่ rest พักผ่อนเยอะๆ แล้วก็ให้เราเนี่ย เดินเหยียบย่ำกับพื้นหญ้าพื้นต้นไม้กอดต้นไม้กับธรรมชาติเยอะๆ เพราะสิ่งนี้จะช่วยบรรเทาเราได้ อย่าเผลอ ตัวเองให้กับอารมณ์ที่มันหลงเข้ามา แล้วทำให้เราหลง แล้วก็พลอยอารมณ์ไม่ดีไป หงุดหงิดไปพวกนี้ตามกับคลื่นกระแสพลังงานที่มันกดเรา และก็ขอให้เราส่งพลังความรักเนี่ยให้กับจาเมกา ให้กับประเทศที่โดนพลังงานกำลังจู่โจมเป็นอย่างหนักในเรื่องของพายุ ขอให้เราส่งพลังความรักเหล่านี้ค่ะ ส่งไปยิ่งเราส่งไปให้กับความรักให้กับโลกของเรามากเท่าไหร่ เราจะได้รับมากเท่านั้น เพราะความรักนี้จะเกิดขึ้นจากเราก่อน แล้วส่งไปออกไปข้างนอกโดยการสูดลมหายใจเข้าลึก แล้วมองเห็น พลังงาน มองเห็นคลื่นของพลังงานเนี่ยไหลครอบคลุมไปทั่วโลกของเรา ส่งแบบนี้บ่อยๆค่ะ สูดลมหายใจเข้าลึก ยิ่งเราทำแบบนี้เยอะๆ ความรักจะเติมเต็มที่หัวใจของเรา และความรักนั้นจะส่งแผ่ให้กับโลกของเราได้หลุดพ้นให้พ้นภัยสิ่งไม่ดี อย่างรวดเร็ว ขอให้เราพักผ่อนเยอะๆนะคะ วันนี้พี่วีทำคลิปสั้นๆ เพื่อจะมาบอกให้พวกเราทั้งหลายได้รับรู้ว่า 28 29 30 นี้เป็นช่วงที่เวลาให้คุณโฟกัสอยู่กับตัวเอง โฟกัสในสิ่งที่ตนเองรัก อย่าเผลอหัวใจ อย่าเผลอความรู้สึกไม่ดีเนี่ยออกไป ถ้าคุณเผลอเมื่อไหร่ก็รีบกลับมาแล้วขอบคุณตัวเอง และเข้ามาขอโทษความรู้สึกตรงนี้ แล้วก็เข้าไปรักความรู้สึกตรงนั้น ให้อภัยมัน ให้เข้าใจว่าสิ่งนี้มันเป็นช่วงที่กำลังจะเปลี่ยน ให้นึกถึงภาพที่เรากำลังซักผ้า เสื้อผ้าตอนนี้โลกของเราเสื้อผ้าสกปรกมากๆ เรากำลังซักผ้า ซึ่งโยนเสื้อผ้าที่สกปรกสกปรกเนี่ยลงไป ในเครื่องซักผ้า มันจะปั่นเยอะมาก นี่แหละค่ะ ช่วงนี้คือช่วงของ อารมณ์ความรู้สึกและโลกของเราโดนปั่นจากพลังงานที่ไหลลงมา อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียวเราก็จะ ได้เสื้อผ้าสวยๆ ได้ชีวิตดีๆของเราแล้วค่ะ เวลาเสื้อผ้าเรากำลังโดนปั่นโดนปั่น อย่าเอามือไปกดสวิตช์เพื่อที่จะยกเสื้อผ้าออกมา เพราะเสื้อผ้าจะไม่สะอาด ให้เราปล่อยค่ะ ยิ้มมีความสุขเชื่อมั่นค่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้พี่วีมีความสุขและขอแบ่งปันความสุขนี้ให้กับพวกเราทุกคนค่ะ คุณคือคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ